ไอ้หามเป็นไงบ้าง
กูลงพักมึงอยู่แล้วกูลงพักมึงอยู่แล้ว
ขอรูปคู่กับ
ยังมีชีวิตอยู่เหรอวะ
ยังมีกูลงพักมึงอยู่แล้วได้ปันไง
ขอรูปคู่
ฮะ
ไอ้ปันลงมึงลง้
โอ
ไอ้ปันเฮ้ยไอ้ไม่หมูอ่ะไอ้กล
ย
<laughs> เพื่อน
มเป็นไงหรือกลมอ่ะกูลงพักมึงอยู่แล้ว
ไม่ได้มาไม่ได้มา
กูลงเป็นสมาชิกพรรคมึงอยู่แล้วรู้เรื่องป่ะ
เออ
คราวนี้กูต้องลงพรรคมึงดิไอ้แรกกูนึกว่าคุณไก่อยู่กับแก
อ่าเจอเพื่อนเก่า
คุยกับหมูว่ามึงตายไปแล้ว
เฮ้ยอยู่โถที่อยู่ใจกูวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
เออเห็นมึงไปยืนอยู่นึกว่าผี
เฮ้ยไม่ใช่คุณคนสนามนี่แหละ
ยังอยู่นะ
ยังอยู่เพื่อนแล้วอยากเลี้ยงเมื่อไหร่
เออ แล้วเมียลูกครึ่งเป็นไง บอกได้ลูกครึ่งอะไร ครึ่งอะไร
ชาย แดนที่รกไปเนี่ย
ลูกครึ่งอะไรนะ
ลูกครึ่งชายแดนนะ
ไทยเขมร
เวรกรรมเลยคนโดนมันอยู่เนี่ย
เออเออ
ดีมันไม่กรอกยาให้กูแดกคุณนะ
เออแล้วตอนนี้เป็นไงชีวิตเป็นไงจุน
กรอกยา ก็เรื่อยๆอยู่ตรงนี้นะอยู่แต่แถวนี้อยู่แบบเนี้ย
เออ
กูเลยพอดีเห็นพักมึงออกมาเสียงเลยมาถือโอกาสแวะเยี่ยมเลย
ไม่รู้เนี่ยนะจ๊ะเห็น เหรอเออเว้ย
เฮ้ยงานเลี้ยงมีเมื่อไหร่งานเลี้ยงมีเมื่อไหร่
ไม่รู้ไม่เห็นมันเลี้ยงเลย
งานเลี้ยง อ๋อเดี๋ยวหน้าห้องมีเลี้ยงเมื่อไหร่
เดี๋ยวบอยหมูแล้วกันบอยหมูเพื่อน
และ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนกันมาตั้งแต่6 ขวบ
โอ้โห
ครับใช่
6 ขวบ
แล้วไอ้บ้านนี่มึง
เนี่ย นี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่6 ขวบ
โอ้โห
นี่เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปมาหน่อยครับ
ไอ้จุน
เป็น
จุน
แล้วเป็น
ที่เมียเป็นลูกครึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยแล้วไปกินเลี้ยงบ้านเป้งมาเนี่ย
ใช่ ลูกครึ่งบอกลูกครึ่งอะไรนะลาวเขมรหรืออะไรวะ
โห โอ้ชายแดนที่ ลูกครึ่งชายแดนเขาอยู่บุรีรัมย์ฮะเขาอยู่ละหารทราย
หกขวบเออนะ
ผมก็ไป พัดหลงไปเจอไงไม่รู้
ท่านครับ
ไปพัดหลงไปเจอตอนไป
มีได้มีมนะได้มีม
กินเลี้ยงร้านอาหาร
เจอโดยพัดหลง
พัดหลงไปกินเลี้ยงร้านอาหารเขาโอ้ยลงอยู่แล้วผมไปสมัครสมาชิกแกลงได้ไง
ตั้งแต่หกขวบเลยนะเลขหก เออ
จะ
ใจมากจุน
ตั้งแต่หกขวบแล้วเลขหก
เฮ้ยลงเต็มที่เลยแต่ครั้นี้คุณไก่นี่ทำไมหักหลัง
เลขหกเลยนะตั้งแต่หกขวบ
ไม่รู้เข้าใจปล่อยมัน
เขาย้ายไปนะ
เออ
ปล่อยเขาปล่อยเขาอันนี้นี่ไงแม็ก
คุณนึกเรียก สวัสดีครับ
นะ
สวัสดีครับทีแรกคุณนึกว่าคุณไก่อยู่พรรคแกอยู่แต่ก่อนเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่อยู่แล้ว เนี่ยมีแต่คนพูดอย่างเงี้ย ก็ไม่อยู่แล้ว
แล้วเขาย้ายไปแล้วเอาย้ายไปแล้วโอเคเอานี่
เออเอา นี่
แล้วนี่มาแทนเอาโอเคเอามาเต็มที่เลยงั้นมันคิดนี้เจอกัน
ใช่ บัตรสีเขียวเบอร์3นะมึง
3 กับ 6จำได้แล้ว
เออ
เต็มที่เลย
จะกาผิดใบล่ะ
เฮ้ยไม่ผิดโอ้
หกสีอะไรหกสีอะไร
6สี อะไร
อ้าวเห็นไหม
เบอร์6มีเบอร์เดียวแหละมีสีอะไรไม่รู้แต่เบอร์ 6
ไม่ใช่จะกาผิดใบนะมึง
ใช่เดี๋ยวก่อนเริ่มมึนแล้วเริ่มเมาแล้ว เฮ้ยเบอร์6สีอะไรเอางั้นเบอร์ 6เบอร์6สีชมพูแต่เบอร์3สีเขียว
สีชมพู เออ เออ
อันนี้นะจำได้แล้วคันนี้โอเคครับแน่นอน 100% เต็ม นี่ไม่ทิ้งกันนะเว้ยเพื่อน แล้วไปบ้านเป้งมั้งวะเป้งอ่ะ
เพื่อนกัน
ใช่แล้วเป้งรู้จักผู้พันเป้งป่ะ
ดู
ไปกินเลี้ยงบ้านเป้งมา
มันขายข้าวอยู่น่ะ
อยู่ที่ตรงเนี้ย
ข้าวต้มอะไรมันเออ
สวนประจักษ์ไปหาที่ร้าน
เออ โอเค
กูไปเจอที่ร้านมัน
เออ
ไปไถข้าวบ่อย ไม่มีข้าวแดกก็ไปไถมันเนี่ย นี่แหละเพื่อน
เออสบายดีนะจุน
นะโอเคเฮ้ยขอให้สำเร็จผลนะ
เออ
เพื่อน
เฮ้ยขอให้สมหวังนะเพื่อน
ไม่เคยทิ้ง ตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยกูให้ขอให้กำลังใจเต็มที่เลย
พ่ อเป็นอะไรนายพลนะ
สมหวัง
พ่อเป็นนายพลนะ
เฮ้ยสมหวังนะเพื่อนเอาให้ได้นะ เอาให้ได้เต็มที่นะฝ่าฟันหน่อย
โอเค
มันต้อง
ประเทศครับ
พยายามโหมหนักเลยนะแต่ยังว่านะมันเนี่ย
เพื่อนกัน
เฮ้ยแล้วมึงนี่ถามจริง
เรียนกันมาตั้งแต่6 ขวบ
ครับเฮ้ยถามจริงแกสู้แกงส้มได้เหรอแกงส้ม
ไม่ก็อยู่ที่มึงอะ
เหรอเฮ้ยกูสู้เต็มที่แล้ว
เออดีแล้วแค่นั้นพอแล้ว
แต่คะแนนอื่นเดี๋ยวกูจะไปบอกให้นะช่วยเต็มที่เลยสุดความสามารถ
เอ้ยไม่นึกว่ามันย้ายไปแล้วยังอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยยังอยู่แถวนี้จะไปอยู่ได้ไงเกษียณก็อยู่วนเวียนอยู่แถวนี้
เออโอเคโอเคนะ ดีครับ โอเค ไปกินข้าว
เจอกันอยู่สนามเออ
เออ thank you จุน
พอดีจะไปตลาดพอดี
เออ
กูนึกว่ามึงไม่มากูนึกว่าสั่งลูกน้องมาแทนกูเลยจะมาถามลูกน้องดิว่าลูกพี่ไปไหน
ฝากด้วยนะเบอร์ 6
เริ่มเมาแล้ว ลูกพี่ไปไหน
สั่งเมาสั่งเมา
เออแล้วท่านรองเลยแล้วท่านรองใครเป็นรองรองหัวหน้าพรรค รอง
ดาหก
ดรแกมาป่ะ
ดรทวิต
เอ๋เหรอ
เออดรเอ
เอ๋วันนี้ไม่ได้มาตรงนี้ไปตรงอื่น
มาดรเอดรเอนะจำชื่อไว้
เอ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 
จำเริ่มมั่วแล้ว
นะครับ
เออเมาแล้วไป
เริ่มไปก่อน
กินข้าวเลิกกินเหล้า
เบอร์ดรเอใช่ไหมเออ
เออ โอเคบ๊ายบาย
จำเป็นดรเอไป
สบายนะจุน
เริ่มมั่วกันใหญ่แล้ว
ดูแลอยู่ไปตกกระไดนะ
โอเคว่าเพื่อน เออ
เบอร์หกเบอร์หก
โชคดีแล้วเพื่อน
เบอร์หกนะสีชมพูนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับ เบอร์หก
สวัสดีครับพี่ครับ
คบมาตั้งแต่6 ขวบนะโอ้โหอะไรมีทำไมมัน